ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะล็อตนี้ก็จะมาอัปเดตของที่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็มีของเข้าใหม่ด้วยนะบางส่วนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ราคาถูกเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็โปรโมชั่นเหมือนเดิมด้วยนะ โปรโมชั่นนะคะก็จะแถมทุกออเดอร์เลยนะคะ นี่นะก็จะมีแถมให้ทุกออเดอร์เลย อันนี้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ สามารถสั่งซื้อกันมาได้เลยนะ หรือว่าสามารถสั่งรวมกับตัวของติ่งเกาหลีได้เลยนะคะ ตัวของติ่งเกาหลีก็มีแถมทุกออเดอร์เหมือนกันนะคะ ใครสนใจสามารถไปดูในคลิปล่าสุดของติ่งเกาหลีได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ จะมีเป็น ไอไลน์นะคะ ไอ คิว เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ไอ จี ค่ะ ชื่อ บิว จุด shop kpop Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop นะคะ อันนี้เป็นภาษาไทยนะคะ นี่นะ อันนี้สามารถสั่งซื้อตามที่สะดวกกันมาได้เลยนะคะ สามช่องทางนี้นะคะ สามารถเลือกมาได้หนึ่งช่องทางค่ะ ค่าจะส่งนะคะ อันนี้จะส่งเป็นแฟลตค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็รับโอนธนาคารกสิกร รับ wallet แล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันนี้ไม่เก็บปลายทางด้วยนะ ถ้าเก็บปลายทางสามารถสั่งซื้อแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ทางร้านได้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้นะคะใครได้ของรางวัลนะคะ นี่นะคะ คนที่ได้ของรางวัลนะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ นี่นะ สามารถมารับของได้ตาม สาม ช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ เลือกมา หนึ่ง ช่องทางนะคะ สามารถแคปชื่อบัญชีช่องค่ะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มารับของได้เลยนะคะ ในล็อตนี้นะคะ เราก็แจกเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นตัวกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ ข้างในก็คือจะมีเป็นทั้งกุชชี่อ่าทั้งสกุชชี่นะคะ แล้วก็มีแบบอื่นๆให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ อันนี้จะส่งให้ฟรีนะ สามารถมาร่วมเล่นตามกติกากันได้เลยนะคะ กติกานะคะง่ายๆนะ ตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสกุชชี่กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ อันนี้น้องจะเป็นแบบราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ แบบแรกเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโดนัทนะคะ นี่นะ ก็จะมีเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ ข้างบนน้องเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบเนื้อแบบนี้เลยนะคะ slow มากเลย ตัวนี้ราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ ตัวนี้จะเป็นหัวโดเรมอนค่ะ น้องก็จะมีเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็เป็นหน้าลืมตานะคะ น้องเนื้อนิ่ม slow นะ อันนี้คือเป็นสีมุกด้วยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ เป็นหัวโดเรมอน ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเวนเจอร์นะคะ น้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ น้องเป็นเนื้อมันเงาแบบนี้เลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ลายแรกจะเป็นลายนี้ แล้วก็จะมีเป็นสองลายนี้นะคะ นี่นะ น้องราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ อันนี้คือมีหลายแบบเลยนะ มาเริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Animal นะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ น้องจะน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลย จะเป็นกลมๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ น้องเป็น Animal นะ อ๋อโทษทีนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะ นี่นะคะ น้องราคาสิบห้าบาทนะคะ ทุกคนตัวนี้คือเนื้อดีมากนะคะ เป็นแบบใหม่เพิ่งเข้ามาด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็น้องจะมี ball chain ทุกชิ้นเลยนะคะ จะเป็น ball chain สีประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องก็จะมีทั้งหมดหกลายนะคะ จะมีตามนี้เลยนะคะ ลายแรกเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ น้องน่ารักทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะ คือเนื้อดีทุกชิ้นเหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อมันเงานะคะ น้องเนื้อดีมากๆ แนะนำเลยนะ เนื้อนิ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีสามลายนี้ค่ะ แนะนำให้เก็บทุกลายเลยนะคะ เพราะน้องน่ารักมากๆ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ นี่นะ น้องจะมีทั้ง ball chain นะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้นะคะ นี่นะ ประมาณแบบนี้เลยนะคะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะ น้องจะอยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็ในล็อตนี้นะคะ จะมีตัวกล่องสุ่มด้วยนะคะ อันนี้กล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นคละของแท้แล้วก็ของไม่แท้รวมไปเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นในหมวดสกุชี่นะ ตัวนี้จะมีทั้งของแท้แล้วก็ไม่แท้นะคะ จะเป็นตัวกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แนะนำเลยนะคะ คือคุ้มมากเลยนะ ก็จะมีทั้งของแท้แล้วก็ไม่แท้นะคะ จะคละกันไปเนาะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาเลยนะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ จะมีเป็นแบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวคิตตี้นะ อันนี้จะมีสองสีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีม่วง แล้วก็มีเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ เออสิบสองบาทนะคะ น้องเนื้อประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีค่ะ เป็นเนื้อมันเงานะคะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยราคาสิบสองบาท สิบสองบาทต่อมาค่ะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้น้องจะมีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ เนื้อจะประมาณนี้เลยค่ะ น้องเป็นยูนิคอร์นนะคะ ราคาสิบสองบาทเนาะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชมพูนะคะ นี่นะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย คือเนื้อดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ราคาสิบสองบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้องโดนัทนะคะ เป็นโดนัท animal นะคะ น้องมีหลายลายเลยนะ ตัวนี้ลายลายจะประมาณนี้เลยนะคะ ราคาสิบสองบาทเหมือนกันค่ะ น้องอยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อมันเงาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามลายแรกจะเป็นลายนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสองลายนี้นะคะ ราคาสิบสองบาท ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีรุ้งนะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ คือเนื้อดีนะ เป็นเนื้อมันเงาค่ะ ต่อมาราคาสิบสองบาท ตัวนี้จะเป็นตัวน้องยูนิคอร์นนะคะ น้องยูนิคอร์นจะเป็นแบบนี้เลยนะ น้องเป็นไซส์ medium เลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสกุชชี่แบบนี้เลย ตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสกุชชี่นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ นี่นะ อันนี้น้องจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ จะมีเป็นสี อันนี้เป็นสีเหลืองส้มนะคะ เป็นเหลืองเขียวแล้วก็สีเหลืองแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ สิบสอง บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะ แนะนำเลยนะคะ เนื้อดีทุกชิ้นเลย อันนี้ราคา สิบสอง บาท จะมีทั้งหมด สี่สีนะคะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ เป็นสีส้มแบบนี้ เป็นสีรุ้งนะคะ ลายรุ้งแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ เนื้อน้องดีมากๆเลยนะคะ เนื้อสกุชชี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมาก ราคาตัวนี้ สิบสอง บาท ตัวนี้เป็นปลาไทยากิค่ะ สิบสอง บาท ต่อมานะคะ ราคา สิบสอง บาทนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้เลยนะ แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัว อันนี้จะเป็นมินิโรยซอฟนะคะ น้องเนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้มีสองสีด้วยกันนะ จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ น้องจะมีเป็นสายแบบนี้เลย แล้วก็เป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคา สิบสอง บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนนะคะ น้องเป็นตัวมินิปังปอนนะคะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีสายเหมือนกันนะคะ จะมีหลายสีเลยค่ะ สีแรกเป็นสีขนมปัง มีเป็นเหลืองนะคะ ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าค่ะ ตัวนี้ราคา สิบสอง บาทนะคะ อันนี้เป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ ราคา สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมาเลยนะ อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นโดนัทข้างบนเป็นท็อปปิ้งแบบนี้ จะมีเป็นโดนัทสีชมพู แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ ราคา สิบสอง บาท ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะคะ นี่นะ ข้างบนจะเป็นหัวไอติมแบบนี้เลย น่ารักมากๆ อันนี้ราคา สิบสอง บาทเหมือนกัน มี ball chain ทุกชิ้นเลยนะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ เป็นสีน้ำตาล เป็นสีม่วง ก็จะมีเป็นสีนี้เลยนะคะ นี่นะ จะมีเป็นเหลืองเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้เลย นี่นะคะ จะเป็นกีวีแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้น้องก็ราคา สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เป็นเนื้อมันเงาค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว อันนี้เป็นเต่านะคะ จะเป็นเต่าหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเขียวแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็น้อง ball chain ด้วยราคาตัวนี้ สิบสอง บาท อันนี้เป็นปังเปียราคา สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อน้องดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ มีเป็นสายเหมือนกันนะ นี่นะคะ จะมี ball chain แบบนี้เลย ราคา สิบสอง บาท ต่อมานะคะ นี่น้องก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ น้องมีสองสีนะคะ ตอนนี้จะเหลือเป็นสีชมพูโอรสนะคะ แล้วก็เป็นชมพูอ่อนแบบนี้เลย เนื้อนิ่มแล้วก็ slow ค่ะ นี่นะคะ ไซส์จะมานี้เลยนะ อันนี้ก็ สิบสอง บาท สิบสอง บาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้มีสองสีนะ จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีเขียวแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจซีลค่ะ สิบสอง บาทต่อมานะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวฮีโร่นะคะ ตัวฮีโร่ตอนตอนนี้นะคะ เหลือสามลายนะ แล้วก็น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะ คือน้องจะเป็นแพ็กเกจซีลนะคะ นี่นะ เนื้อน้องดีมากๆ อันนี้จะเป็นเนื้อมันเงาค่ะ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ สิบสองบาทค่ะ น้องเป็นไซส์ขนาด medium เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแตงโมนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย อันนี้ก็ราคา สิบสองบาท ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ น้องจะเป็น อันนี้จะเป็น animal เหมือนกันนะ น้องจะเป็นตัว นี่นะคะ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ จะมีขายเป็นเซตด้วยนะคะ เซตหนึ่งนะคะ มี หก ชิ้น หก ลายแบบนี้เลยนะ ราคาเซตละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่นะ จะได้ลายไม่ซ้ำกันแบบนี้เลยนะคะ ได้ หก ลายนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าจะซื้อแยกนะคะ จะมีลายแค่นี้เลยนะ ก็จะมีเป็น อันนี้จะมีเป็นลายข้าวนะคะ มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ จะมีเป็นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ถ้าซื้อแยกราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ เนื้อจะดีแบบนี้ทุกชิ้นเลยแนะนำเลยค่ะ สิบสอง บาทต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวกระต่ายนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องหมีแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ น้องจะเป็นตัวหัว animal แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะ คือเนื้อน้องดีมากๆเลยนะคะ น้องจะเป็นสีขนมปังแบบนี้ มี ball chain ด้วยราคา สิบสอง บาท ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัว bun นะคะ นี่นะ เป็นน้อง bun หน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ นี่คือน้องไม่ได้ติดถุงเลยนะ นี่นะคะ จะมีทั้ง ball chain แล้วเอ่อจะมีเป็นสายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้นะคะ น้องมีตอนนี้เหลือแค่สองสีแล้วค่ะ จะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนื้อดีเหมือนกันเลยนะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเค้กเรนโบว์นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย เป็นเค้กสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่นะคะ เนื้อน้อง เนื้อน้องแนะนำมากเลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ ข้างบนจะเป็นตัวท็อปปิ้งนะคะ ตัวนี้ราคา สิบห้า บาท สิบห้า บาทต่อมาค่ะ เป็นตัวขนมปังจะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ สิบห้า บาท ราคา สิบห้า บาทต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นไอติมนะคะ นี่นะ จะมีไอติมถ้วยไอติม แล้วก็เป็นกล่องนม แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นแบบไล่สี นี่นะคะ จะเป็นเข้มไปอ่อนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ อันนี้น้องจะมี ball chain ทุกชิ้นด้วยเหมือนกันค่ะ จะมีสีน้ำตาล สีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะ นี่น้องจะเป็นตัวถ้วยไอติมนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆเลยนะ เนื้อน้องจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ สิบห้า บาทเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องนมค่ะ สิบห้า บาทเหมือนกัน ตัวนี้น้องจะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้น้องมีสองสีเนาะ เนื้อดีเลยนะคะ มีสองสีแบบนี้ สิบห้าบาทค่ะ สิบห้าบาทต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกไอติมนะคะ จะมีเป็นไอติมลุงแบบนี้เลย นี่นะ น้องราคา สิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมแบบนี้ค่ะ เป็นไอติมโคนนะ นี่นะคะ น้องขนาดไซส์ประมาณนี้เลย จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ สีแรกเป็นสีนี้ค่ะ เออมีสี่สีนะคะ แล้วก็มีเป็นสีนี้ จะมีสีนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้น้องราคา สิบห้าบาท ราคา สิบห้าบาทต่อมานะคะ อันนี้น้องจะเป็นตัว Squid Game นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ อันนี้จะมีเป็นลายวงกลมนะคะ มีสามลายนะ จะมีเป็นลายสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีลายสี่เหลี่ยมค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะน้องจะเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ราคา สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ เริ่มที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวที่ติดหลังสมุดนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตรงข้างหลังนะคะ น้องจะเป็นกาวแบบนี้เลยนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ คือเนื้อดีนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัวนี่เลยนะคะ นี่จะเป็นน้องเป็ดนะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่มีสองแบบนะคะ หมวกเนาะ น้องก็จะมีเป็นสไปเดอร์แมนกับสีฟ้าแบบนี้ค่ะ มี ball chain มาทุกชิ้นเลยนะ จะเป็น ball chain แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ น้องมีสอง สองสีค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัวน้องหมานะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้น้องจะราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ เป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ไซส์ medium เลยนะ ยี่สิบห้าบาทต่อมาค่ะ ตัวนี้น้องจะเป็นพีชนะคะ นี่นะ จะมี ball chain ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคา ยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ นี่นะคะ สามารถคละกันได้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ นี่นะ ก็จะมีแบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ จะมีสองสีด้วยกันค่ะ เป็นของแท้นะคะ นี่เป็นของดิสนีย์นะ นี่นะคะ เนื้อดีแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรก ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิกิรินะคะซาริโอนะ ตัวนี้น้องจะมี ball chain ด้วยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ สามสิบห้าบาท สามชิ้นหนึ่งร้อยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสองลายนี้เลยค่ะ ลายแรกนะคะ แล้วก็ลายที่สองนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ สามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ สามารถคละกันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบิงซูนะคะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่แล้วก็สีพาสเทลค่ะ เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้เป็นของเรื่อยๆค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ ยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้น้องเป็นของไดโซะนะคะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ ตัวนี้ เป็นของไดโซะค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายดาวนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นลายมาโพนี่นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นจุกนมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองสีแบบนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นตัวขวดนมนะคะ จะมีสองสีเหมือนกันค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน เนื้อดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะ แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ น้องหน้าตาแบบนี้เลย เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ ไซส์น้องเป็นขนาดประมาณนี้นะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาท จะมีลายแรกค่ะ เป็นลายนี้ ต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ สีส้มนะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ มีเป็นสีชมพู เป็นสีแดงค่ะ แบบนี้เลย ตัวนี้น้องสามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นน้องแกะนะคะ นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่มสโลว์แบบนี้นะ น้องอาจจะมีตำหนินะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ นี่นะ เนื้อน้องดีมากๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ สามสิบเก้าบาทต่อมาค่ะ นี้เป็นไอติมหมีนะคะ ก็จะมีเป็นบันนะคะ นี่นะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็สโลว์นะ นี่นะคะ เป็นบัน เป็นบันแบบนี้เลยนะคะ เป็นบันขนมปังเนาะ ตัวนี้สามสิบเก้าบาทเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ จะมีสองสี มีเป็นสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ นี่ก็สามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาทต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอสนะคะ ในเรื่อง Squid Game นะ น้องเนื้อดีมากๆเลยค่ะ นี่คือเป็นตัวอย่างทางร้านนะ อันนี้คือจะเป็นเนื้อน้องนะคะ แล้วก็ไซส์น้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สามารถซื้อไปเก็บสะสมได้เลยนะคะ ไปตั้งโมเดลได้เลย คือน่ารักมากๆนะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวผู้คุมนะคะ นี่นะ ในเรื่อง Squid Game เหมือนกัน เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้นะคะ ตรงสีดำๆนะคะ น้องจะแบบเป็นออกสีมุกๆนะ ตัวนี้จะมีเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม แล้วก็วงกลมค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกัน เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันค่ะ จะเหลือเป็นสีเดียวนะคะ อันนี้นะคะ เป็นตัวปังหนอนนะคะ นี่นะ จะเป็นปังหนอนแบบนี้ สามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคาสามสิบเก้าบาทนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวนี่นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะ เป็นแอนิมอลอย่างนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้น้องจะมีหลายลายเลยนะคะ เป็นน้องแมวนะ นี่นะคะ จะมีหลายหน้าเลยนะ ลายแรกเลยค่ะ จะเป็นลายนี้ ลายนี้แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ จะมีลายนี้ แล้วก็เป็นลายนี้ค่ะ ตัวนี้น้องราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ นี่ไม่ติดถุงเลยนะ นี่นะคะ สามสิบเก้าบาทค่ะ สามสิบเก้าบาทต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวบันนะคะ นี่นะ เป็นบันน้องหมาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อดีแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ เป็นของแท้นะ แต่เป็นงานราคาเซลล์นะคะ ซึ่งจะมีตำหนิตรงแพ็กเกจนะคะ แล้วก็การกดทับที่น้องนะ ราคาตัวนี้ สามสิบเก้า บาทค่ะ เป็นของแท้ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องไดโนเสาร์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยเนื้อดีมากๆ ราคาเซลล์เหมือนกันค่ะ ชิ้นละ สามสิบเก้า บาท ตัวนี้จะเหลือแค่อยู่ เหลืออยู่แค่สองชิ้นนะคะ จะเป็นตำหนิแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นตำหนิการกดทับนะคะ เป็นงานราคาเซลล์เหมือนกันนะคะ สามารถซื้อไปเก็บสะสมได้เลย เพราะน้องหายากแล้วนะ เป็นน้องไดโนเสาร์ค่ะ มีสอง มีสองชิ้นนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัว แพนด้าเอนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเหลือสีเดียวแล้วค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ น้องราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ นี่นะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ สามสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวแพนด้านะคะ สามสิบเก้า บาทเหมือนกัน นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นโดนัทอัวนะคะ น้องราคา สามสิบเก้า บาทนะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางร้านค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลย เนื้อจะหนึบหนับมากเลยนะคะ เนื้อคือดีมากๆนะ แล้วก็ soft slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ ราคาตัวนี้ สามสิบเก้า บาทค่ะ น้องเป็นงานราคาเซลล์ ซึ่งมันจะมีตำหนิแบบเป็นรอยอย่างนี้เล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลาเลยนะ เพราะน้องหายากแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นโดนัทวัวนะ ตัวนี้ก็จะมีสีแรกค่ะ เป็นสีขาว นี่เลยนะคะ ตัวกล่องน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยนะคะ ซื้อเก็บสะสมได้เลยนะ จะมีสีขาวนะคะ สีขาวสีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ น้องทุกตัวจะสีมุกหมดเลยนะ ราคาตัวนี้ สามสิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวน้องผีนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้น้องมีอยู่สองลายค่ะ จะมีเป็นลาย จะมีเป็นลายฮาโลวีนแบบนี้ แล้วก็เป็นลายผู้หญิงแบบนี้นะคะ เป็นถือสตรอเบอรี่แบบนี้เลย น้องราคาสะ เอ่อ น้องราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ โทษทีนะ น้องราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ไซส์ขนาดประมาณมือเลยนะ ตัวอย่างน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ เป็นของแท้นะ นี่นะ อาจจะมีเป็นแบบสีข้างหลังแบบนี้เล็กน้อยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แต่เนื้อน้องดีนะคะ สามารถซื้อไปบีบเล่นได้เลยนะคะ หรือเก็บสะสมได้เลย เนื้อดีมากๆ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละสาม เอ่อ ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทค่ะ นี่นะ ไซส์ประมาณนี้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นช็อกโกแลตนะ อันนี้ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้น้องมีสองสีค่ะ จะมีเป็นสีเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีอ่อนแบบนี้เลยนะ ตัวเนื้อนะคะ จะเนื้อดีเท่ากันเลยนะ คือเนื้อดีมากๆเลยนะคะ เนื้อแบบนี้เลย soft slow มากเลยนะ ตัวนี้มันไม่ได้ติดถุงนะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้ สามสิบเก้า บาทค่ะ นี่นะ น้องเป็นช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวครัวซองนะ อันนี้ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวแพ็กเกจน้องจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะ ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ น้องเป็นตัวสกุชชี่ไซส์จัมโบ้เลยนะ แนะนำเลยค่ะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เป็นน้องครัวซองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัว bun นะคะ นี่นะ เป็น bun คริสต์มาสแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ อันนี้น้องเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นแท็กแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ส่วนตัวสกุชี่นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น้องราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เหลือเป็นสีสุดท้ายแล้วนะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ นี่นะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจด้านหน้านะคะ น้องเป็นของแท้นะ เป็นของ iRoom นะคะ เป็นของมือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะ แต่น้องมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะ ราคาหกสิบห้าบาทค่ะ นี่นะ ซึ่งเนื้อน้องดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีลายเส้นนะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่น้องจะเป็นลายเส้นแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมสุกัดมากๆเลยนะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถซื้อไปเก็บสะสมแล้วก็บีบเล่นได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้น้องค่อนข้างหายากแล้วนะ จะเป็นตัวหนูแฮมสเตอร์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ของ iRoom ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ ราคาหกสิบบาทนะ น้องจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างดีเลยนะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ล็อตนี้มาคืองานดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นตัวแพ็กเกจน้องนะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ อันนี้น้องจะมีเป็นคัพเค้กสองสีค่ะ จะมีเป็นสีฟ้า สีชมพูนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรสฟักทองนะ ตัวนี้มีสองสีเหมือนกันค่ะ จะมีสีส้มแล้วก็สีฟ้าแบบนี้ ทุกชิ้นนะคะ น้องจะมีลายเส้นอยู่ด้านล่างนะ นี่นะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างได้ใน ไอ จี เลยนะคะ อันนี้ราคาหกสิบห้าบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ อาจจะไม่เห็นเนาะ ซึ่งเนื้อน้องดีมากๆเลยค่ะ เนื้อน้องเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละเก้าสิบ เอ่อ ราคาชิ้นละหกสิบห้าบาทค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ซื้อไปบีบเล่นได้เลยนะตัวนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวรถค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Monster Doll นะคะ นี่นะ น้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ Cutie Creative นะ อันนี้คือจะเป็น นี่นะคะ จะเป็นตัวแบรนด์เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในแพ็กเกจด้านหลังนะคะ นี่ด้านหน้านะ ส่วนตัวเนื้อสกูชี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้น้องน่ารักมากๆนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะ แนะนำเลยนะคะ ตอนนี้เหลือสีสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆ แนะนำเลยค่ะ ต่อมาราคาเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะเป็นตัวมินิไดโนเสาร์นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เป็นของ Decome Shop นะคะ แล้วก็ Toy Box Shop เนาะ นี่เลย เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ ข้างในน้องก็จะมีเป็นนี่นะคะ จะมีเป็นอ่า ball chain ให้เนาะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ สีเหลือง เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีเขียวนีออนแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ เก้าสิบ บาทค่ะ น้องเป็นกลิ่นหอมสุกัดนะคะ หายากแล้วนะ ขอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นตัวหัวหอมนะคะ นี่นะ นี่น้องเป็นของอิลิกค่ะ อันนี้หายากมากแล้วนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อน้องดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะ นี่ไม่ติดถุงเลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละเจ็ดสิบ บาทค่ะ นี่นะ น้องจะมีตำหนิน้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ เจ็ดสิบ บาท ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น bun นะคะ เป็นของ Popular นะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ เป็น bun รุ่นเก่านะคะ อันนี้จะเป็นตัว tag ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัวแก้วกาแฟนะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทเหมือนกัน ตัวนี้น้องเป็นของ Sanrio นะคะ นี่นะ เป็นคิตตี้แบบนี้เลย เจ็ดสิบ บาท ขอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็น bun นะคะ นี่นะ เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะ ต่อมาราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ นี่นะ เป็นของ iBloom ค่ะ จะมีเป็นไอติมนะคะ เป็นสีชมพู เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เนื้อดีมากๆค่ะ น้องเป็นของแท้นะ งานดีด้วยนะคะ ตัวนี้ ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวขาไก่อีลิกนะคะ น้องราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ มีสองสีนะคะ นี่นะ สองสีสองลายแบบนี้เลย ก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสี นี่นะคะ จะเป็นสีโทนส้มแบบนี้ แล้วก็เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นลายแกะอัปปาก้านะ น้องน่ารักมาก แล้วก็เนื้อดีทั้งคู่เลยนะคะ คือแนะนำมากๆเลยนะ สามารถดูคลิปปิบตัวนี้นะคะ ได้ใน ไอ จี เลยนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะ ราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ทั้งคู่เลยนะ ส่วนตัวแพ็กเกจค่ะ จะเป็นตัวแพ็กเกจแบบนี้ทั้งคู่เหมือนกัน น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะ ซื้อเก็บสะสมได้เลยนะ เพราะตัวนี้เริ่มหายากแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Apple นะคะ เป็นของ iBloom นะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็หา อ่า อ่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกัน ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว วัฟเฟิลนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ น้องเป็นงานราคาเซลล์นะ ก็คือจะมีตำหนิแบบพวกนี้เล็กน้อยนะคะ นี่นะ ตามกาลเวลาเลยนะ นี่นะคะ น้องเป็นมือหนึ่งทุกชิ้นเลย ราคาตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ หายากแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นพายชวานะคะ ตัวพายชวาจะเป็นแบบนี้เลยนะ ด้านในค่ะ นี่นะ ซึ่งน้องเนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ คือน้องมีตำหนินะคะ ก็คือจะเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ก็มีตำหนิแบบพวกการกดทับเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าสีแตกเล็กน้อยนะ เพราะว่าตามกาลเวลาเลยนะ ตัวนี้น้องหายากแล้วนะคะ เป็นตัวพายชวานะ ตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้มา มาอย่างละอันนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอันนี้นะคะ จะเป็นตัวเฟรนช์ชาลอนนะ มีสองสีค่ะ น้องน่ารักมากๆ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเนี่ยดีแบบนี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นตัวเฟรนช์ชาลอนนะ เป็นแบรนด์ชวานะคะ ตัวนี้ก็หายากแล้วเหมือนกันนะ นี่นะคะ คร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถแคปมาสอบถามได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือจะเป็น ไอ จี หรือเป็น Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถดูรูปตัวอย่างได้ใน ไอ จี เลยนะคะ จะมีลงมาให้แล้วนะคะ แล้วก็คลิปปีเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ ตอนนี้มีลงไปบางส่วนแล้วนะคะ สามารถไปกด follow ใน ไอ จี ได้นะคะ เพื่อติดตามดูได้เลยนะ แล้วก็จะลงรูปให้นะคะ นี่นะ ก็มีลงรูปไปบางส่วนแล้วนะ พวกของใหม่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกติกาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะ จะมีแถมอของแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวนนะคะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า